สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อังคาร 14 ตุลานะครับ มาพร้อมฝนกันเลยทีเดียวนะ <laughs> วันนี้ขับรถระวังน้ำขังถนนหน่อยละกันนะครับ ช่วงเบรกทีมชาติแต่ละทีเนี่ยบรรดาสโมสรต้นสังกัดใจหายใจคว่ำกลัวมีตัวเจ็บกลับมา แล้วมันก็มักจะเจ็บจริงๆนะครับ ล่าสุดเนี่ยลิเวอร์พูลต้องลุ้นไรอันกราเวนแบร์คเจ็บจากทีมชาติเนเธอร์แลนด์ hamstring ซะด้วยนะครับ ไม่รู้จะฟิตทันลงเจอแมนยูไหวหรือเปล่าเนี่ย หงหนักใจเพราะว่าอิบูโคนาเต้กับวาตารุเอนโดก็เจ็บนะครับ ช่วงนี้อาร์เนอร์สล็อตต้อง rotation เยอะหน่อยนะ ส่วนบอลโลกรอบคัดเลือกครับเมื่อคืนเยอรมันได้ 3 แต้มสำคัญ ฝรั่งเศสแค่เสมอ สวีเดนถึงขั้นแพ้คาบ้านนะครับ ดูแลอเล็กซานเดอร์อิซักกับวิกเตอร์โยเคเรสคงต้องรอลุ้นไปบอลโลกสมัยหน้าแทน โอเค เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ลิเวอร์พูลงานเข้าซะแล้ว ตัวหลักเริ่มทยอยเจ็บนะครับ ก่อนหน้านี้อิบูโคนาเต้เพิ่งถอนทีมชาติฝรั่งเศสกลับมารักษาอาการเจ็บต้นขานะ ล่าสุดแรนกราเวนแบกเจ็บเพิ่มอีกคนหนึ่ง กราเวนแบกได้ถูกเปลี่ยนตัวออกหลังจบครึ่งแรกในเกมเนเธอร์แลนด์เจอกับฟินแลนด์นะครับ เจ็บ hamstring กล้ามเนื้อต้นขาหลังนะข่าวบอกว่าอาการไม่หนักแต่รีบเปลี่ยนออกเพราะว่าไม่อยากเสี่ยง อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับลิเวอร์พูลที่เครียดเนื่องจากวาตารุเอนโดก็เจ็บต้นขาหลังนะครับ เจ็บที่เดียวกันกับกราเวนแบกเลยนะครับเอนโดเนี่ยต้องถอนจากทีมชาติญี่ปุ่นนะ วาตารุเอนโดนั้นจริงๆแล้วเจ็บจากนัดลิเวอร์พูลเจอเชลซีนะครับเขาก็เลยตัดสินใจอยู่รักษาตัวกับสโมสรนะ หงแดงพยายามดูแลนักเตะเต็มที่นะครับ เพราะว่าหลังเบรกทีมชาติเนี่ยมีโปรแกรมต้องเล่น 7 นัดในรอบ 22 วัน เริ่มจากเจอแมนยูอาทิตย์นี้นะครับ เกมเจอผีเนี่ยถ้าโคนาเต้กับกราเวนแบกฟิตไม่ทัน โจโกเมสจะยืนเซนเตอร์คู่กับฟันไดนะครับ ส่วนแดนกลาง 3 ตัวก็จะเป็นแม็คคาลิสเตอร์ ดอมซูบอสไลและเคอร์ติสโจนส์นะกราเวนแบกกับโคนาเต้ถ้าไม่ชัวร์เนี่ยก็น่าจะไปลุ้นลงในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์นะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลจะบุกเยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต วันพุธ 22 ตุลาคมนี้มากกว่านะ ขณะที่ทีมจ่าฝูงอาร์เซนอลก็ซีเรียสเหมือนกันนะครับโดยชมครับ มาร์ตินเอเดการ์ดกัปตันทีมและ playmaker ตัวสำคัญที่เจ็บเข่าเนี่ย คาดว่าจะพักถึงหลังเบรกทีมชาติกลางเดือนพฤศจิกายน ต้องรอไปกลางเดือนหน้าเลยนะครับนะเท่ากับเอเดการ์ดอดเล่นพรีเมียร์ลีกนัดเจอฟูลแลมคริสตัลพาเลสเบิร์นลีย์และซันเดอร์แลนด์นะครับ รวมทั้งเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่อาร์เซนอลจะเจอกับแอตเลติโกมาดริดแล้วก็สลาเวียปรากเนี่ยเอเดการ์ดก็ลงไม่ได้นะครับ มีลุ้นกลับมาก็คือเกมเจอสเปอร์ส 23 พฤศจิกายนนะครับ แฟนอาร์เซนอลต้อง รอไปอีก 1 เดือนนะ ไม่มีเอเดการ์ดแต่ก็โอเคอยู่นะครับ กลาง 3 คนอาร์เซนอลก็จะมีเดคลันไรซ์ มาร์ตินซูบิเมนดี้แล้วก็ให้เอเบริชิเอเซ่เล่น playmaker ไปนะครับ หรือถ้าจะเน้นเกมรับก็ใส่มิเคลเมริโนเพิ่มเข้ามานะครับ ตัวเยอะอยู่นะครับอาร์เซนอลปีนี้เนี่ยอ่ะ ในส่วนของบอลโลกรอบคัดเลือก โซนยุโรปเมื่อคืนนี้นะครับในกลุ่ม A เยอรมันบุกเยือนไอร์แลนด์เหนือนะครับเป็นเกมสำคัญนะ ทั้ง2ทีมมี6คะแนนเท่ากันนะครับเยอรมันดีกว่าแค่ลูกได้เสีย อินซีเล็กนัดนี้นะครับส่งนิกโวเตอร์มาเดอร์กองหน้านิวคาสเซิลเล่นหน้าเป้าเหมือนเดิมนะครับฟลอเรียนเวียส เล่นเป็นตัวรุกฝั่งซ้ายเป็นหลักนะครับหลักๆนี่คืออยู่ทางซ้ายนะครับ ส่วนทางไอร์แลนด์เหนือนั้นไมเคิลโอนิลกุนซือคุมทีมเป็นนัดที่100นะครับ เยอรมันมาเยือนแต่บุกเข้าใส่ก่อนเลยนะครับแต่นาทีที่14ไอร์แลนด์เหนือได้ยิงเข้านะครับ ไอร์แลนด์เหนือได้ยิงเข้าไปก่อนนะครับจากดานิเอลบัลลาดนะกองหลังซันเดอร์แลนด์นะครับล้มตัวยิงจ่อๆเข้าไปแล้ว แต่ไม่ได้ประตูเพราะว่ามีตัวล้ำหน้านะครับแพดดี้แม็กแนเนี่ยล้ำหน้าไปซะก่อนนะครับก็เลยยัง 0-0 นาที31เยอรมันได้ประตูขึ้นนำนะครับนิกโวเตอร์มาเดอร์นิกอีกแล้วนะครับ <laughs> นิกโวเตอร์มาเดอร์ในโมงลูกเตะมุมตรงตะข่ายนะครับจริงๆแล้ว ไม่โดนหัวนะครับโดนไหล่นะ <laughs> เทคตัวขึ้นไปแล้วสะบัดหัวจริงแต่บอลมาโดนไหล่นะครับนะเด้งเข้าไปตรงตะข่ายเลย <laughs> เยอรมันขึ้นนำ 1-0 นะครับ ไอร์แลนด์เหนือพยายามใช้ลูกโด่งโจมตีเข้าใส่เยอรมันแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะครับ มีความแน่นอนมันไม่ค่อยมีอ่ะนะนาทีแรกครึ่งหลังเยอรมันน่าจะได้เพิ่มครับฟลอเรียนเวียสเปิดสวยเลยครับเวียสปาดให้คาริมอเดเยมี่นะครับหลุดเดี่ยวนะครับนะ แต่ไม่คมนะครับดันยิงออกนะครับนะอเดเยมี่เนี่ยยิงออกแบบไม่น่าเชื่อนะครับลูกนี้เนี่ยพลาดไปน่าเสียดาย ไอร์แลนด์เหนือสู้เต็มที่นะครับ5นาทีสุดท้ายเกือบตีเสมอนะครับตัวสำรองคารามาเชลเนี่ยได้วอลเล่แบบเจ๋งๆเลยแต่ไม่ผ่านประตูเยอรมันนะครับโอลิเวอร์เบลมันเซฟเอาไว้ได้นะ เยอรมันยันสุดเหยียดนะครับท้ายๆเครียดอยู่นะครับแต่ก็ไม่เสียนะครับเยอรมันบุกชนะไอร์แลนด์เหนือ 1-0 ไอร์แลนด์เหนือแพ้เยอรมัน11นัดติดต่อกันนะครับ กลุ่มนี้นะครับกลุ่ม A เยอรมันนำจ่าฝูงครับ4นัด9คะแนนเท่ากับสโลวาเกียแต่ว่าลูกได้เสียอินซีเล็กดีกว่านะครับ เมื่อคืนนี้สโลวาเกียเอาชนะลักเซมเบิร์กได้ 2-0 ครับส่วนไอร์แลนด์เหนือมี6แต้มเท่าเดิมนะครับลุ้นต่อ2นัดสุดท้ายนะครับ กลุ่ม B สโลวีเนียเสมอกับทีมจ่าฝูงสวิตเซอร์แลนด์ 0-0 ยิงกันไม่ได้นะครับขณะที่สวีเดนเล่นในบ้านแพ้โคโซโว 1-0 นะครับสวีเดนแพ้คาบ้านนะ เกมนี้สวีเดนเนี่ยส่งอเล็กซานเดอร์อิซักลงตัวจริงนะครับอิซักเล่นตัวจริงนัดที่3ในรอบ10วันนะ แต่เมื่อคืนนี้เล่นครบ90นาทีซะด้วยนะครับ วิกเตอร์โยเคเรสก็90นาทีแต่2กองหน้าเทพสวีเดน ทำอะไรไม่ได้นะครับนะทำอะไรไม่ได้ทั้งคู่เลย อิซักเนี่ยครึ่งหลังโมงข้ามคานกับยิงเฉียดเสานะครับได้แค่เสียวนะแต่เกมรวมๆเนี่ย มันเข้าทางโคโซโวนะครับ ทีมเยือนมาได้ประตูชัยจากฟิสนิกอัสยานีนะครับนาที32โคโซโวบุกชนะสวีเดน 1-0 ครับสวีเดนย่ำแย่นะครับอันดับอยู่บ๊วยของกลุ่มเลยนะครับ4นัดมีแค่คะแนนเดียวนะ กลุ่ม B เนี่ยสวิสนำจ่าฝูงครับมี10คะแนนที่2โคโซโว7คะแนนนะ กลุ่ม D ฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้ออกไปเล่นนอกบ้านนะครับไปเยือนไอซ์แลนด์นะครับฝรั่งเศสเปลี่ยนหลายคนคีเลียนเอ็มบัปเป้เจ็บลงไม่ได้นะครับ แนวรุกเนี่ยส่งชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าคริสตัลพาเลสยืนเป็นหน้าเป้านะ ส่วนซ้ายขวาก็เป็นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกับไมเคิลโอลิเซ่นะครับ ตราไก่มาเยือนก็จริงนะครับแต่ว่าฟอร์มเหนือกว่านะคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเนี่ยแพ้จอจอติดเซฟประตูเอเลียสโอลาฟซอนไปลูกหนึ่งนะครับ แต่นาที 39 โอเคเจ้าบ้านขึ้นนำนะครับ ได้ประตูจากวิกตอร์พาวสันนะครับ 1-0 ยิงลูกชุลมุนเข้าไปนะครับไอซ์แลนด์นำก่อนนะ ครึ่งแรก 1-0 นะครับไอซ์แลนด์นะแต่ครึ่งหลังฝรั่งเศสเร่งเครื่องนะครับยิง 2 ประตูในช่วงห่างกันแค่ 5 นาทีนะ นาที 63 คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูตีเสมอ 1-1 นาที 68 ชองฟิลิปมาเตต้านะครับชาร์จจ่อๆเข้าไปนะครับฝรั่งเศสแซงนำ 2-1 มาเตต้ายิงประตูแรกให้กับทีมชาติฝรั่งเศสด้วยนะครับ แต่ว่าตราไก่เนี่ย นำได้แค่ 2 นาทีนะครับหลังรั่ว โดนตีเสมอนะครับเล่นประมาทไปหน่อยนะครับนาที 70 คริสเตียนฮลินสันนะครับตัวสำรองของ ไอซ์แลนด์นะครับหลุดไปยิงตีเสมอจนได้นะครับ เสมอกัน 2-2 เลยนะครับแบ่งไปทีมละ 1 คะแนนนะครับ ฝรั่งเศสยังนำจ่าฝูงครับ4นัดมีอยู่ 10 แต้มไอซ์แลนด์อยู่ที่ 3 นะครับ4นัดมีแค่ 4 คะแนนนะครับ อีกคู่หนึ่งในกลุ่มนี้ยูเครนชนะอาเซอร์ไบจาน 2-1 ยูเครนอยู่ที่ 2 ตามฝรั่งเศส 3 แต้ม ไปดูกลุ่ม J กันบ้างนะครับเบลเยียมบุกชนะเวลส์4-2 เควินเดอบรอยสังหารจุดโทษ 2 ลูกนะครับให้กับเบลเยียมนะเบลเยียมเก็บ 3 แต้มนะครับ อีกคู่หนึ่งนอร์ทมาซิโดเนียเสมอกับคาซัคสถาน 1-1 กลุ่มนี้เบลเยียมจ่าฝูงครับ 14 แต้มจาก 6 นัดที่ 2 นอร์ทมาซิโดเนีย 13 แต้มจาก 7 นัดนะครับ ในส่วนของโซนแอฟริกาครับท่านผู้ชมครับ ได้ทีมเข้ารอบเพิ่มอีก 1 ทีมก็คือหมู่เกาะเคปเวิร์ด หมู่เกาะเคปเวิร์ดนะครับหรือกาบูเวดีนะครับ เคปเวิร์ดไปบอลโลกแล้วนะครับเมื่อคืนนี้เคปเวิร์ดถล่มเอสวาตินีไป 3-0 เคปเวิร์ดได้แชมป์ของกลุ่ม D โซนแอฟริกานะครับได้ไปบอลโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เคียร์แคเมรูนซึ่งจบอันดับ 2 ต้องไปลุ้นเล่นเพลย์ออฟแทนนะครับ หมู่เกาะเคปเวิร์ดเนี่ยเป็นชาติที่เล็กที่สุดอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ที่ได้เข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกนะครับมีประชากรแค่ 525,000 คนนะครับ เล็กสุดเป็นอันดับ 2ก่อนหน้านี้ประเทศที่เล็กที่สุดที่ไปบอลโลกก็คือไอซ์แลนด์นะครับเมื่อปี 2018 นะครับไอซ์แลนด์เล็กสุดเลยนะส่วนเคปเวิร์ดเป็นอันดับ 2 นะครับ ทีมชาติเคปเวิร์ด <laughs> ผลงานดีจริงนะครับท่านผู้ชมครับ ผลงานดีจริงนะ เล่น 10 นัดในรอบคัดเลือกในชนะถึง 7 เกมนะครับ เสมอ 2 แพ้ 1 นะ มี 23 แต้ม ทิ้งที่ 2 แคเมรูนถึง 4 คะแนนนะครับ แคเมรูนเนี่ย10 นัดชนะแค่ 5 เองนะครับ เล่นกับเคปเวิร์ด 2 เกมก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ แคเมรูนยุคนี้ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนซะแล้วนะครับ โลกมันเปลี่ยนไป โอเค วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับพรุ่งนี้คุยต่อเหมือนเดิมครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ